สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ครับจะมาพูดถึงเรื่องของ ผลการจับสลากฟุตบอล FA คัพของอังกฤษนั่นเองนะครับ จับกันไปเรียบร้อยแล้วในรอบที่ 4 นะครับ รวมถึงเขาจับไปถึงรอบที่ 5 แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่า ทีมอะไรเจอทีมอะไรบ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า คู่บิ๊กแมตช์ของรอบนี้จะเป็นอื่นใดไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจาก คู่แดงเดือดนะครับ ระหว่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ ซึ่ง ปรากฏว่าแมนยูจะได้เป็นเจ้าบ้านนะครับ เล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ เท่ากับว่าปีนี้เราจะได้ดูแดงเดือด 3 แมตช์นะครับ ก็คือในพรีเมียร์ลีก 2 แล้วก็ในบอลถ้วยอีก 1 นะครับ แล้วที่สำคัญคือคู่นี้เดี๋ยวมันจะต้องเจอกันก่อนในลีกด้วย แล้วถึงจะไปเจอใน FA ครับนะครับ น่าสนใจนะครับ ก็ดูกันนิดนึงแล้วกันนะครับแมนยูก็ รอบที่แล้วรอบ 3 นี่ก็เปิดบ้านชนะวัตฟอร์ด ไป 1-0 นะครับ ก็ส่งสำรองลงค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ ชนะไปแบบฉิวเฉียดนะครับ ก็เอาตัวรอดมาได้ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ย ไปเจอกับแอสตันวิลล่านะครับ แล้วก็แอสตันวิลล่าเนี่ยคือไปเยือนก็จริงแต่ว่าทีมแอสตันวิลล่าผู้เล่นติดโควิด 14 คนนะครับทำให้เกมนั้นเนี่ย วิลล่าตัดสินใจใช้ผู้เล่นชุด U23 นะครับ ลงมาสู้กับลิเวอร์พูลนะครับ รวมถึงโค้ชด้วย โค้ชก็เป็นมาร์คเดลานี่จากทีม U23 นะครับ สุดท้ายก็ต้านไม่ไหวครับ แพ้ลิเวอร์พูลไป 1-4 นะครับ ตรงนี้ ก็มีหลายคนที่ออกมาวิจารณ์เหมือนกันว่าลิเวอร์พูล คือเกมนั้นจัดค่อนข้างจะชุดเต็มเลยนะครับ ไปเจอกับเด็ก ของวิลล่านะครับ ก็มีหลายคนวิจารณ์ว่าโอ้ทำไมมันต้องจัดชุดใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับ สู้ คือจัดชุดสำรองไปวิลล่าก็สู้แทบไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยนะครับ แต่อีกมุมนึงก็มองว่าลิเวอร์พูลก็ถือเป็นการที่เขาสามารถทำได้นะครับ แล้วก็อาจจะมองว่าเป็นการให้เกียรติอีกทางหนึ่งด้วย เพราะว่า ก็ฟุตบอลมันเจอกันนะมันอายุมันไม่เกี่ยวนะครับ ต้องสู้กันเต็มที่อยู่แล้วนะฮะก็ว่ากันไปนะครับ เรื่องนี้แล้วแต่มุมมองนะครับ ส่วนฟุตบอล FA คัพเนี่ยเจอกับแมนยูนะครับ เขาเคยเจอกันมาโหนานแล้วนะครับสำหรับ การเจอกันในฟุตบอล FA คัพนะครับ ครั้งล่าสุดเนี่ยปี 2012 นะครับ ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านชนะแมนยูไป 2-1 นะครับ ครั้งนั้นดานิเอล เอ็กเกอร์กับเดิร์กเคา ยิงคนละประตูนะครับ ส่วนแมนยูได้จากปาร์คจีซองนะครับ ก็ยุคนู่นเลยนะฮะนานมากประมาณ 8 ปีที่แล้วนะครับ สมัยนั้นก็ ยังเป็นเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคุมอยู่เลยนะครับ อันนี้คือการเจอกันใน FA ครับครั้งล่าสุด ส่วนในบอลถ้วยเนี่ย เจอกันล่าสุดเนี่ยเป็น ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ ตอนนั้นเจอกันเล่นเย่าเยือนนะครับก็ นัดแรกลิเวอร์พูล เล่นในบ้านก่อนชนะไป 2-0 นะครับแล้วก็นัดที่2เนี่ยเล่นบ้านแมนยู ลิเวอร์พูลมาเสมอได้ 1-1 นะครับเกมนั้นก็ มักซิยาวยิงจุดโทษนำก่อนนะครับแล้วก็มาโดน ฟิลิเป้คูตินโญ่ตีเสมอนะครับลิเวอร์พูลก็เข้ารอบต่อไป ในยูโรป้าครั้งนั้นนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไปถึงรอบชิงแล้วไปแพ้เซบีย่าไป 3-1 นะครับครั้งนั้นก็ได้รองแชมป์ไปนะฮะ ส่วนเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า แมนยูค่อนข้างจะพร้อมกว่านะครับตัวหลัก ตอนนี้ไม่มีเจ็บเลยนะครับแต่ต้องดูว่า เดี๋ยวเตะพรีเมียร์ลีกจะมีใครเจ็บอีกหรือเปล่าส่วนลิเวอร์พูลเนี่ย ที่เล่นไม่ได้แน่ๆนะครับ ก็มีเฟอร์จิลฟันไดนะครับ โจโกเมสก็น่าจะหายไม่ทันนะครับรวมถึงเดียโก้โจต้าแล้วก็ คอนสแตนตินอสซิมิคาร์นะครับที่เจ็บอยู่ ส่วนก่อนจะไปเจอกันเนี่ย โปรแกรมเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวแมนยูเนี่ย มีไปเยือนเบอร์ลี่นะครับเป็นเกมตกค้างนะครับเสร็จแล้วจะเล่นอาทิตย์นี้จะเล่นแดงเดือดไปเยือนลิเวอร์พูล นะครับแล้วกลางสัปดาห์จะไปเยือนฟูแล่มนะครับเป็นเกมเยือน3เกมของแมนยู นะครับซึ่งหนักสุดๆก็จะเป็นแย่งจ่าฝูงกับหงแดงนั่นเองนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ย ก็จะมีเกมแดงเดือดนะครับแล้วกลางสัปดาห์เปิดบ้านเจอเบอร์ลี่แล้วก็จะไปเยือนแมนยูใน FA คัพนะครับ ก็โปรแกรมน้อยกว่าสำหรับ ลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าแมนยูมีเกมตกค้างนะครับ นี่ก็เป็นคู่เอกของ รอบนี้เลยนะครับส่วนคู่อื่นๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็มีเชลแนมนะครับทีมลีกทูเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับแมนซิตี้ก็เจอของหวานเลยนะครับไม่น่ายากเท่าไหร่นะครับบอร์นมัธนะครับทีมจากแชมเปี้ยนชิพเจอกับครอลีทาวน์จากลีกทูนะครับ ซึ่งพลิกล็อกนะครับถล่มลีดมา 3-0 นะครับสวอนซีซิตี้ครับจากแชมเปี้ยนชิพเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์จากแชมเปี้ยนชิพนะครับ แล้วก็มีเซาท์แฮมป์ตันนะครับหรือว่าชรูบิลลี่ทาวน์นะครับจะไปเจอกับอาร์เซนอลนะครับ คู่นี้ก็ยังไม่ได้กำหนดวันแข่งนะครับสำหรับเซาท์แฮมป์ตันกับชูบิลลี่นะครับ บาร์นสลีย์นะครับทีมแชมเปี้ยนชิพเจอกับนอริชซิตี้จากแชมเปี้ยนชิพเหมือนกันนะครับชอรี่นะครับทีมดิวิชั่น6นะครับทีมนอกลีกเป็นทีมอันดับต่ำที่สุดของ FA คัพรอบนี้นะครับ จับเล่นในบ้านเจอกับวูฟแฮมตันบันเดอร์เลอร์นะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับชอรี่รอบที่แล้วเนี่ยชนะดาร์บี้เคาน์ตี้มานะครับของเวลูนี่นะ นะครับ ส่วนคู่ถัดมาครับมินวอลจากแชมเปี้ยนชิพเจอกับบริสตอลซิตี้ครับจากแชมเปี้ยนชิพเหมือนกันนะครับ ไบรตันนะครับรอบที่แล้วเหนื่อยเลยนะครับต้องยิงจุดโทษ ก็เปิดบ้านเจอกับแบล็กพูลจากลีกวันนะครับ วีคอมวันเดอร์เลอร์นะครับจากแชมเปี้ยนชิพเจอกับสเปอร์จากพรีเมียร์ลีกนะครับสเปอร์รอบที่แล้วไปเจอทีมดิวิชั่น8ครับมารีนก็ เล่นจัดชุดใหญ่ลงเกือบเต็มนะครับ ก็ชนะไป 5-0 นะฮะไม่ปานีเลยนะครับมูรินโญ่ ส่วนฟูลแลมนะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกเจอกับเบอร์ลี่นะฮะทีมพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับจากพรีเมียร์ลีกเจอกับพลีมัธอาร์กายครับจากลีกวัน เชลซีนะครับจากพรีเมียร์ลีกเจอกับลูตันทาวน์ จากแชมเปี้ยนชิพนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับทีมที่เข้ารอบมาเป็นทีมสุดท้ายนะครับ จากพรีเมียร์ลีกเจอกับ ดอนคาสเตอร์โรเวอร์จากลีกวันนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับทีมหัวตารางของแชมเปี้ยนชิพเจอกับเลสเตอร์นะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับ คู่นี้ก็น่ามันนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นเอเวอร์ตันนะครับจากพรีเมียร์ลีกรอบที่แล้วต้องเล่นต่อเวลาเลยนะครับ รอบนี้เปิดบ้านเจอเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับจากแชมเปี้ยนชิพนะครับ ส่วนรอบ 5 ก็มีจับมาแล้วนะครับก็คือจับเผื่อเลยนะครับ คู่สำคัญสำคัญเนี่ยก็คือ อย่างคู่ของแมนยูกับลิเวอร์พูลนะครับผู้ชนะจะเข้าไปเจอกับ เวสต์แฮมหรือว่าดอนคาสเตอร์นะครับ ก็อาจจะเจอทีมพรีเมียร์ลีกด้วยกันนะฮะ แล้วก็ของอาร์เซนอลเนี่ย อาจจะไปเจอกับวูฟนะครับในรอบต่อไปนะครับอาจจะต้องไปเยือนวูฟนะครับ ส่วนเชลซี ค่อนข้างทางสะดวกนะครับรอบถัดไปถ้าผ่านลูตันไปได้จะไปเยือนบาร์นสลีย์ หรือไม่ก็นอริชนะครับเป็นทีมที่ต่ำชั้นกว่านะครับ เอเวอร์ตันเนี่ยถ้าผ่านเชฟเว้นไปได้อาจจะไปเจอสเปอร์นะครับ ส่วนแมนซิตี้ผมบอกว่าเลยทางสะดวกนะครับนอกจากเจอทีมลีกทูแล้วรอบต่อไปก็เจอทีมแชมเปี้ยนชิพนะครับดูแล้วแมนซิตี้ผมว่าเข้ารอบรองอีกทีมได้แน่นะครับส่วนเลสเตอร์ นะครับก็มีสิทธิ์จะไปเจอไบรตันนะครับประมาณนี้นะฮะก็ไล่ดูกันนะครับ ก็สำหรับ รอบ4นะครับรอบ4จะเตะกัน วันที่ช่วงระหว่างวันที่ 22ถึง25 มกราคมนี้แล้วนะครับ ก็วันเวลาเดี๋ยวติดตามอีกที ส่วนรอบ5เนี่ยจะไปแข่งเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ส่วนแชมป์รายการนี้นะครับจะได้เงินรางวัลนะครับ 1,800,000 ปอนด์นะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ รองแชมป์จะได้ 900,000 นะครับ ส่วนหลังจากที่จับฉลากออกมานะครับเขาก็มี บรรดา บริษัทรับพนันถูกกฎหมายนะครับของต่างประเทศเขาก็ ให้ทีมเต็งมาแล้วนะครับเต็งหนึ่งตอนนี้เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ อย่างที่ผมบอกเลยก็คือดูจากสายแล้วเข้ารอบรองได้ไม่น่ายาก นะครับตอนนี้เป็นเต็งหนึ่งเลยนะครับ ในพรีเมียร์ลีกก็กำลังแรงด้วยนะครับส่วนเต็ง2ตอนนี้เป็นเชลซีนะครับ เชลซีก็ในลีกก็อาจจะแบบ ขึ้นขึ้นลงๆนะครับแต่ว่าในบอลถ้วยเนี่ย เส้นทางค่อนข้างจะสดใสพอสมควรนะครับ เต็ง3ตอนนี้เป็นสเปอร์นะครับสเปอร์ของมูรินโญ่ก็มูรินโญ่เก่งบอลถ้วยอยู่แล้วนะครับเต็ง4เป็นลิเวอร์พูลนะครับ นะครับลิเวอร์พูลได้เต็ง4ส่วนเต็ง5เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แม้ว่าแมนยูจะได้เล่นในบ้านก็ตามนะครับแต่ บอลและพนันยังมองว่าลิเวอร์พูล ยังมีสิทธิ์ผ่านได้มากกว่านะครับ เต็ง6เป็นเลสเตอร์นะครับเต็ง7เอเวอร์ตันเต็ง8อาร์เซนอล เต็ง9เป็นวูฟแล้วก็เต็ง10เป็นเซาท์แฮมป์ตันนะครับ นี่ก็คือผลการจับสลากนะครับฟุตบอลเอมิเรตส์ FA คัพนะครับรอบ4แล้วก็รอบ5ที่จะเตะกันนะครับ ก็สำหรับใครที่มีเรื่องราวอะไรต่างๆก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยว EP หน้าจะมีเรื่องราว บอลไทยหรือบอลนอกมาเล่าให้ฟังก็ติดตามกันนะครับ วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ